วิเคราะห์เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ สอง เกมที่เจอกับโมนาโกพลาดเสมอเพราะเล่นไม่เนียบ สวัสดีครับ ผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ กลับมาเหมือนเช่นเคยกับการวิเคราะห์หลังเกมของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันอยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ที่ช่องมีปุ่ม Super Thanks สามารถ donate ให้กันมาได้ เกมนัดนี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยต้องบุกไปเยือนโมนาโก นัดแรกของซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาชนะเกมในบ้านนะครับ นัดที่เจอกับนาโปลีส่วนโมนาโกเนี่ยเกมแรกนะครับที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาแพ้ให้กับคลับบรูชนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือน นี้เนี่ยสิบเอ็ด ตัวจริงนะครับของทั้ง สอง ทีมขอเริ่มที่เจ้าบ้านก่อน พวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟิลิปโคน แล้วก็เซนเตอร์ สาม คนมีเทโรเคียเลอร์โมฮัมเหม็ดซาลิซู แล้วก็อีริกไดเออร์กองกลาง สี่ คนนะครับ เริ่มจากวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นวันเดอร์สัน ส่วนวิงแบ็กซ้ายใช้คริปปินดิอัลตาส่วนคู่ตรงกลางเป็นจอร์แดนเทสเซครับ จับคู่กับมามาดูคูลิบาลี แล้วก็เกมลุก สอง คนนะครับ มีอันซูฟาติกับแมกเนสอาคีอูชกองหน้าตัวเป้าจะใช้ฟอร์ลินบาโลกัน ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนซิตี้นะครับ มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุมาแล้วก็แบ็คขวาวันนี้ใช้จอห์นสโตนนะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นนิโก้โอเลลี่ คู่เซนเตอร์เป็นยอสโกกวาดิโอนครับกับรูเบนดีแอส กองกลางตัวรับใช้โรดี้ แล้วก็กองกลาง สี่ คน ทางฝั่งขวาเนี่ยเป็นเบเดโดซิวา ฝั่งซ้ายเป็นเจเรมี่โดกู แล้วก็ตรงกลางเป็นฟิลโฟเดนกับทิจเจนี่ไรเดอร์ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับยังใช้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เกมนี้เนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการเล่นเกมรุกก่อนของโมนาโก เพราะว่าจริงๆเกมเนี่ยถ้าผมลองย้อนไปดู เก้าสิบ นาทีนะครับ ต้องบอกว่าเกมเนี่ยโมนาโกพวกเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ในเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับ แต่กลายเป็นว่าเกมรุกของโมนาโกเนี่ยพวกเขา ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็เล่นง่ายเล่นเร็วนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลย อย่างภาพเนี่ยที่เล่นเกมรุกของโมนาโกมีแค่นะครับอยู่ประมาณ สองสาม อย่าง พวกเขาเนี่ยจะตัดการเซตบอลแดนกลางออกไปเลยนะครับ แทบจะตัดไปเลย โดยวิธีการเล่นของพวกเขาก็คือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้บอลเนี่ยไปอยู่ในแดนของแมนซิตี้ให้เร็วที่สุด อันตรายที่สุด ไม่ว่าจะแดนไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ให้ไปอยู่ในพื้นที่ของแมนซิตี้ให้เร็วที่สุด ดังภาพอะครับ คือพวกเขาเล่น โยนฟุตบอลออกด้านข้างเร็วเลยโดยที่ไม่ต้องมีการต่อบอลแดนกลางเลยพวกเขาเล่นอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับในเกมนี้นั่นหมายความว่าเกมรุกของโมนาโกเนี่ยพวกเขาตัดพื้นที่ตรงกลางออกไปเลยพวกเขาเล่นแค่โซนเอ่อเกมตรงกลางของตัวเองนะครับแล้วก็เล่นบอลยาวบอล direct ออกด้านข้างหรือแม้กระทั่งเอ่อเล่นตรงกลางแต่ว่าบอลตรงกลางอ่ะผมว่าน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของบอลออกด้านข้างซะเยอะนะครับทีนี้ถ้าเราไปดูอีกจังหวะหนึ่งจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ โมนาโกนะครับขึ้นเกมรุกมาจังหวะของพวกเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะครับฟุตบอลออกข้างวิงแบ็กปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบ็กก็แค่รอตัวรอตัวสอดนะครับที่วิ่งมาจากกลางเนี่ยเข้าพื้นที่โซนอันตรายของแมนซิตี้ซึ่งต้องยอมรับว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างว่างเยอะนะครับในโซนสุดท้ายของแมนซิตี้โมนาโกมีแค่นี้เองนะครับออกด้านข้างตัวสอดจากแดนกลางวิ่งทะลุขึ้นมาแล้วก็เล่นในพื้นที่ที่มันว่างมีแค่นี้นะครับส่วนอีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะท้ายๆเกมแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือโมนาโกไม่ได้เล่นอะไรซับซ้อนนะครับพวกเขาไม่เซตบอลตรงกลางพวกเขาไม่เล่นบอลตรงกลางเลยพวกเขาเลือกที่จะเอาฟุตบอลออกด้านข้างนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของความเร็ว skill ของวิงแบ็ก skill ของผู้เล่นที่ต้องยอมรับว่ามี skill ในเรื่องของการเลี้ยงบอลที่ดีมากนะครับจังหวะนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้เล่นถึงห้าคนของโมนาโกเนี่ยไม่พยายามที่จะลงมาเซตบอลเลยลงมาต่ำเพื่อที่แบบโอ้โหบิวอัพเกมไม่จำเป็นครับพวกเขาโถมไปอยู่แดนหน้าหมดเลยครับแล้วก็รอฟุตบอลจากด้านข้างที่จะ cross ไปหรืออย่างภาพที่เมื่อกี้ครับคือรอจังหวะคือถ้ามันมีปุ๊บว่างก็จ่ายเร็วก็วิ่งสอดไปมีแค่นี้เองครับเกมรุกของโมนาโกมีแค่นี้เองจริงๆพวกเขาตัดท่อน้ำเลี้ยงตรงกลางออกหมดเลยสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันก็เป็น case study ได้ดีนะก็คือเกมนี้อย่างที่ผมบอกคือเกมรุกของโมนาโกนะครับพวกเขาไม่ซับซ้อนพวกเขาไม่เซตบอลพวกเขาเลือกที่จะให้ริมเส้นนะครับวิงแบ็กเอยหรือแม้กระทั่งเกมรุกเนี่ยเล่นบอลเร็วนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงจี้กล้าเลี้ยงแล้วก็เอาบอลขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยถามว่ามีบอลคืนหลังไหมเซตไหมมีแต่น้อยมากแต่ฟุตบอลของโมนาโกเกมเนี่ยเป็นเกมที่เหมือนที่ผมบอกครับไม่ยากเลยพอบอลขึ้นแดนหน้าปุ๊บสิ่งที่พวกเขาทำคือเลี้ยงครับนักเตะอย่างอันตูฟาติหรือแม้กระทั่งแมกเนสอาคิอุชพวกเนี้ยคือพอได้บอลปุ๊บสิ่งที่พวกเขาทำคือเลี้ยงกินตัวเลี้ยงขึ้นแดนบนให้ได้เร็วที่สุดแค่นี้จริงๆซึ่งมันบังเอิญบังเอิญนะครับมันกลายเป็นว่าวิธีการเล่นแบบเนี้ยมันดันอันตรายกับแมนซิตี้มากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเดันขึ้นสูงนะครับทำให้พื้นที่ในแดนหลังเนี่ยเปิดค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกมเนี่ยจังหวะที่โมนาโกได้สวนมาได้ทำเกมลุกมาเนี่ยมันเป็นจังหวะในมุมมองผมนะผมมองว่ามันเป็นจังหวะแบบเสียวพอสมควรนะเพราะว่าเกมรับของซิตี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน shape ในเรื่องของการจะเล่นเกมรับและพวกเขาต้องวิ่งย้อนกลับไปประจำตำแหน่งซึ่งในเรื่องของการเล่นเกมรับผมว่ามันเสียเปรียบนะครับนี้เรามาพูดถึงเกมรุกของแมนซิตี้กันบ้างเกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยเกมวันนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเราดูจากวิธีการเล่นเกมรับของโมนาโกกันก่อนนะครับโมนาโกเนี่ยพวกเขาเล่นรับลึกเลยแล้วก็กองกลางสี่คนก็ยืน compact ตรงกลางนะครับไม่ได้เปิดช่องอะไรมากก็คือเล่นเป็นแบบแนวเล่น play safe แหละเล่นเกมรับไว้ก่อนแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ก็ต้องยอมรับครับว่าโมนาโกเป็นทีมที่ผมมองว่าถึงจะเล่นรับแบบนี้นะหลังห้าคนแล้วก็กองกลางสี่คนแบบนี้นะแต่ว่าค่อนข้างหลวมหลวมมากๆครับในทางกลับกันจังหวะที่แมนซิตี้บิวอัพเกมเนี่ยพวกเขาก็ดันขึ้นสูงนะครับเปิดพื้นที่เกมรับของพวกเขาเยอะพอสมควรแล้วถามว่าแมนซิตี้จู่โจมได้ไหมผมมองว่าซิตี้จู่โจมได้นะแต่ว่าไม่ได้เนียบแล้วก็ไม่ไม่เลือกที่จะเล่นมากกว่าถ้าถามว่าแดนกลางเนี่ยกับแดนหน้าผู้เล่นของโมนาโกเนี่ยเออวิ่ง press ไหมผมมองว่าไม่ได้ press ถึงขั้นแบบโอ้โหจะเป็นจะตายทุกจังหวะไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้นแต่แบบ press หลวมๆจังหวะนี้ press บางจังหวะไม่ press อะไรเงี้ยมันเลยทำให้โอเคซิตี้ยังพอบิวอัพเกมได้แต่ว่าอย่างที่บอกคือพวกเขาไม่เลือกที่จะเล่นบอลยาวบ้างนะครับแต่เลือกที่จะเล่นบิวอัพเกมอย่างเดียวเล่นบอลสั้นอย่างเดียวซึ่งผมมองว่าเอ้ยมันก็เสียดายโอกาสแต่ถามว่าเฮ้ยมีช่องไหมมีช่องนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากจังหวะประตูลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่ผู้เล่นโมนาโกนะครับก็ยืนกันแบบเล่นเกมรับจ๋าแหละยืนหน้าลายปกปิดช่องทุกอย่างนะครับแต่กลายเป็นว่า gap ช่องระหว่างเซนเตอร์เนี่ยระหว่างอิลิกไดเยอร์กับซาลิซูเนี่ยยืนกันค่อนข้างห่างนะครับแล้วก็ต้องชมจังหวะเนี่ยยอสโกกวาดิโอนจ่ายได้ดีในทางกลับกันฮาแลนด์นี้ก็แสดงถึงความเป็นกองหน้าที่พร้อมยิงทุกจังหวะจริงๆเพราะจังหวะนี้อย่างที่ผมบอกคืออิลิกไดเยอร์กับซาลิซูเนี่ยยืนกันห่างถูกต้องไหมครับพอมันเป็น gap ตรงนี้มันเลยทำให้โอเคยอสโกกวาดิโอนสามารถ เปิดบอลเข้าไปได้แล้วก็ด้วยความเฉียบคมอย่างที่ผมบอกคือวิธีการวิ่งเข้าหาฟุตบอลของฮาแลนด์เนี่ยมันง่ายมากเลยแล้วก็มันเป็นช่องที่ผมมองว่าโอเคมันเกิดข้อผิดพลาดระหว่างเซนเตอร์เนาะแต่มันกลายเป็นว่าฮาแลนด์ก็โจมตีจุดตรงนี้ได้ดีนะครับแล้วก็แมนซิตี้ก็ได้ประตูนำซึ่งผมมองว่าเนี่ยมันเป็นจุดจุดเล็กๆน้อยๆที่โมนาโกก็มีข้อผิดพลาดเยอะนะครับทีนี้เรามาดูอีกลูกหนึ่งลูกเนี่ยเป็นจังหวะที่ฟิลโฟเดนยิงชนคานเนาะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นก็คือ เกมรับของโมนาโกครับก็ยืนกันแบบแน่นกันปกตินะแต่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแดนกลางอะครับพวกเขายืนกันแน่นจริงแต่ว่าไม่ได้ตามตัวประกบเลยนะเราจะเห็นว่าจังหวะนี้ฟิลโฟเดนวิ่งตัวฟรีนะครับฟรีชนิดที่ว่าก่อนหน้าเนี่ยสักประมาณจังหวะหรือสองจังหวะก็คือวิ่งหาลายอะครับวิ่งตามช่องวิ่งหาช่องไปเรื่อยโดยที่ผู้เล่นโมนาโกในแดนกลางเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งตามนะครับแต่พอบอลมาถึงจังหวะเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่ามันหลุดจริงๆนะแล้วก็ฟิลโฟเดนก็กระชากเข้าไปยิงแต่ความเสียดายคือลูกเนี่ยแหมพอมันเน้นเกินไปนะครับแล้วมันก็สุดท้ายมันไปโดนชนคานแล้วมันก็ไม่ได้เด้งแบบเข้าประตูเนาะแต่ว่าเป็นเป็นการเล่นเกมรุกที่ดีนะครับแล้วก็แดงให้เห็นถึงจุดอ่อนของโมนาโกนะครับถึงจะเล่นรับแบบรับแน่นจริงแต่ว่ามีช่องค่อนข้างเยอะทีนี้จังหวะต่อไปนะครับเป็นจังหวะที่ แมนซิตี้ได้ลูกที่สองจังหวะเนี้ยต้องชมนะครับคนที่ต้องชมเลยคือผมมองว่าอย่างโอเลลี่เนี่ยอ่ะ cross บอลได้ดีในทางกลับกันเหมือนเช่นเคยครับซาลิซูจังหวะเนี้ยพลาดแบบมหันต์เลยครับเป็นจังหวะที่ถ้าดูจากภาพตรงเนี้ยฮาแลนด์ยังไม่ได้อยู่ใน position นะครับตำแหน่งที่สามารถทำประตูได้แต่สิ่งที่ฮาแลนด์ทำคือวิ่งโฉบนะครับวิ่งโฉบไปถึงบอลก่อนซาลิซูนะครับแล้วก็หม่งได้ก่อนซึ่งจังหวะนี้ถ้าถามผมต้องชมใครผมว่าโอเคหนึ่งเลยคนเปิดนะครับบวกกับฮาแลนด์ที่วิ่งหนีตัวประกบหรือแม้กระทั่งการอยู่ position วิ่งเข้าหา target เนี่ยดีมากๆนะครับทีนี้เรามาดูจังหวะต่อไปจังหวะต่อไปเนี่ยเป็นจังหวะทิจนี่ไรเดอร์นะครับอันนี้ครึ่งหลังแล้วไรเดอร์ยิงชนคานนะครับจังหวะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าฟุตบอลมันเกิดจากอะไรแต่น่าจะเป็นจังหวะที่แมนซิตี้ตัดบอลได้แล้วก็เล่นเกมรุกเร็วนะครับแล้วก็ตัวของโมนาโกเนี่ยไม่มีและในเรื่องของเกมรับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ถ้าเอาเราพูดกันตรงการเลือก choice ของไรเดอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะในเรื่องของการแตะเข้าซ้ายแล้วยิงเองสุดท้ายโอเคฟุตบอลมันชนคานมันได้เสียวแต่ถ้าเราลองมองดีจังหวะเนี้ยถ้าให้ฮาแลนด์ล่ะดีกว่าไหมอย่างน้อยฮาแลนด์ได้ยิงแล้วเราต้องไม่ลืมนะว่าช่วงหลังๆเนี่ยฮาแลนด์เนี่ยยิงได้ทุกจังหวะจริงๆนะลองแมตช์นี้เอยหรือแม้กระทั่งแมตช์ก่อนหน้านั้นนะครับกับเบอร์ลี่อ่ะฮาแลนด์ยิงได้ทุกจังหวะจริงๆโดยที่แบบไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลยอ่ะพร้อมยิงทันทีนั่นเท่ากับว่าถ้าจังหวะเนี้ยฮาแลนด์ได้ยิงมันก็มีโอกาสเป็นประตูมากกว่าหรือเปล่าหรือถ้าฮาแลนด์ให้เบรโดซิวาล่ะนึกออกไหมครับก็ก็อาจจะเป็นประตูได้แบบโล่งๆซึ่งผมมองว่าจังหวะเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มันเป็นเรื่องของส่วนตัวละกันของนักเตะที่อาจจะลืมนึกถึงเพื่อนร่วมทีมมากไปหน่อยคือจังหวะเนี้ยถ้าคิดสักนิดนึงเสี้ยววิเนี่ยผมว่าจังหวะเนี้ยถ้าเป็นแมนซิตี้ในยุคย้อนไปแบบยุคทองจริงๆสักอ่ะย้อนกลับไปสักสามปีห้าปีหรือยุคแบบเก่ากว่านั้นเนี่ยผมว่าลูกแบบเนี้ยนักเตะซิตี้อ่ะมันจ่ายนะมันให้คือคือมันให้จนกว่าคือมันจ่ายจนกว่าจะแบบ make sure จริงๆอ่ะถ้าไม่ชัวร์ผมว่าไม่ยิงหรอกดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันก็เออมันเป็นเรื่องที่ตัวบุคคลที่มัน พอสุดท้ายมันไม่ได้ประตูครับมันก็แอบเสียดายทีนี้เราไปดูจังหวะสุดท้ายนะครับจังหวะสุดท้ายก็คือจังหวะยอสโก กวาดิโอนจังหวะนี้เป็นจังหวะทดเจ็บจะหมดแล้วแหละนาทีที่หกนาทีที่เจ็ดแล้วจังหวะสุดท้ายแล้วจังหวะเนี้ยเราก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นจังหวะที่โอเคยอสโก กวาดิโอนขึ้นมานะครับแล้วทำได้ดีหลอกเลี้ยงจนหลุดอ่ะแล้วจังหวะเนี้ยเหมือนของจังหวะทิจนี่ไรเดอร์ครับคือการยิงอ่ะมันไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าลองแบบเฮ้ยอีกนิดนึงนะครับชั่งใจหรือแบบสแกนหาเพื่อนร่วมทีมหน่อยอ่ะจังหวะเนี้ยมันมันมีโอกาสส่งแล้วก็เป็นประตูได้สูงเลยเพราะว่าถ้าดูจากลายอ่ะฮาแลนด์ไม่น่าล้ำนะครับแล้วก็จังหวะเนี้ยพอยิงเสร็จปุ๊บมันติดบล็อกเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยผมเห็นเลยนะอากับกริยาของฮาแลนด์อ่ะคือแบบโมโหจัดเลยแบบเฮ้ยทำไมแบบไม่จ่ายเพราะถ้าดูจากอย่างที่ผมบอกคือลายเนี่ยผมว่าฮาแลนด์เขารู้ว่าเขาไม่ล้ำแน่นอนแล้วมันก็มีโอกาสเป็นประตูสูงมากๆซึ่งอย่างที่ผมบอกคือตามหลักถ้าลูกเนี่ยถ้าโยสโกคือผมมองโยสโก กวาดิโอเป็นตัวจ่ายอยู่แล้วเป็นตัวที่นึกถึงเพื่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะนี้มันผมมองว่ามันอาจจะด้วยเสี้ยววิที่มันคิดไม่ทันจริงๆอ่ะคือจังหวะมันมันได้แล้วอ่ะถ้ายิงเข้าก็คือหล่อเลยอ่ะแต่พอมันไม่ได้ปุ๊บมันก็เสียดายนะครับสำหรับเกมนี้ส่วนประตูทั้งสองลูกของโมนาโกนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลที่ไออย่างลูกแรกอย่างเงี้ยพวกเขาแค่เปิดบอลยาวมาเกมตรงกลางนะครับแล้วก็ตัดได้บอลออกข้างแล้วก็จ่ายตัดเข้าในเป็นลูกผีจับยัดประมาณหนึ่งนะครับส่วนลูกที่สองเนี่ยเป็นลูกที่จุดโทษซึ่งผมมองว่าก็ถามว่าโทษกอนซาเลสได้ไหมใจผมผมมองว่าโอเคโทษได้ในเรื่องของการตัดสินใจเล่นเพราะว่ายังไงลูกอย่างเงี้ยมันมันมีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับนักฟุตบอลที่เลือกที่จะเล่นด้วยเท้าก่อนหัวมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ต้องรับผิดชอบไปแล้วก็แก้ไขกันไปทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกเกมเนี้ยเอาจริงๆอ่ะโมนาโกไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่ได้มีเกมรุกที่น่ากลัวไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้โหหวือหวากลายเป็นว่าซิตี้วันนี้พวกเขาไม่เฉียบคมพอไม่เนียบมากพอในทางกลับกันเอ่อวันเนี้ยนักเตะที่น่าผิดหวังนะครับผมมองเลยว่าคือเรื่องของตัวริมเส้นทั้งเบร์โดซิลวาแล้วก็เจเรมี่โดกูทั้งสองคนนี้เล่นไม่ออกเลยในเรื่องของเกมรุกนะครับสิ่งที่ดีในเกมนี้คือฟุตบอลของซิตี้เมื่อเข้ากลางนะครับแทงเข้ากลางเมื่อไหร่เนี่ยได้จังหวะเซตบอลได้จังหวะหลุดตลอดนะเหมือนที่ผมบอกคือเกมรับของโมนาโกอ่ะยืนกันแน่นจริงนะครับเล่นเกมรับจริงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นมันมีช่องให้เจาะเข้าไปได้ดังนั้นเนี่ยพอบอลเข้าตรงกลางได้ผมมองว่าโอเคซิตี้ยังไปต่อได้ยังทำเกมรุกสร้างสรรค์ได้แต่กลายเป็นว่าวันนี้เกมตัวริมเส้นไม่ได้ช่วยเลยครับไม่ได้ช่วยให้แบบซิตี้อันตรายมากขึ้นเลยเกมแบบนี้ถ้าอย่างน้อยอ่ะตัวริมเส้นมันมีความอันตรายหน่อยนะผมว่าเกมมันจะสบายกว่านี้พอเกมนี้เสมอครับผมเลยลองมองย้อนไปดูเกมอื่นๆเนี่ยที่แมนซิตี้ลงเล่นไปแล้วในฤดูกาลเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าถ้าเทียบเกมนี้กับโมนาโกนะแล้วลองมองย้อนกลับไปผมว่า เกมมันจะคล้ายๆนัดที่เจอกับสเปอร์นัดที่เจอกับไบรตันถามว่าทำไมมันถึงเหมือนผมมองว่าถ้าเราดูในรูปเกมอะครับทั้งสองเกมแมนที่แมนซิตี้เจอสเปอร์กับเจอกับไบรตันอะเป็นเกมที่พวกเขาสร้างสรรค์เกมรุกได้นะแต่ว่ายิงไม่คมในทางกลับกันพวกเขาโดนโจมตีในเรื่องของการเล่นเกมรับที่ดันขึ้นสูงนะครับเปิดพื้นที่ว่างให้เกมรุกของไบรตันกับสเปอร์เนี่ยเล่นได้เยอะแล้วฟุตบอลเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับทั้งสองทีมเล่นคล้ายๆกันคือออกข้างเล่นบอล direct ตัดช่องตรงกลางออกโจมตีพื้นที่แดนสุดท้ายของแมนซิตี้หรือว่าตรงกลางเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็อันตรายที่สุดแค่นั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวซิตี้ก็ก็พลาดเองหรือแบบมีช่องให้พวกเขาทำซึ่งเกมเนี้ยผมมองว่าโมนาโกเล่นเหมือนกันเลยความแตกต่างคือโมนาโกไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เหมือนไบรตันแล้วก็สเปอร์สรุปพอมาดูภาพรวมจริงๆอ่ะผมมองว่าตอนแรกผมมองว่าเกมเนี้ยโอเคนะการเสมอกับโมนาโกไม่ได้แย่แต่ถ้าเราดูโดยรวมแล้วอ่ะเกมนี้ถ้าเราก็ต้องพูดตามตรงว่าทำไปทำมาผมมองว่าน่าเสียดายนะที่ไม่ชนะเพราะอย่างที่ผมบอกคือวิธีการเล่นของโมนาโกไม่ได้มีอะไรเลยครับแล้วก็เกมรับของโมนาโกไม่ได้โอ้โหแบบเหนียวอะไรขนาดนั้นไม่ถึงขั้นแบบเจาะไม่ได้ไม่สามารถถึงขั้นแบบสร้างสรรค์เกมรุกไม่ได้เลยบวกกับเกมวันนี้ผมว่าถ้าเกมรับของซิตี้นะเอ่อพยายามที่จะเล่นเหมือนเกมที่เจอกับแมนยูหรืออาร์เซนอลเนี่ยผมว่า พวกเขาไม่น่าโดนตีเสมอนะครับถึงโอเคลูกตีเสมอมันจะมาจากจุดโทษจริงแต่ผมว่าจังหวะในช่วงท้ายๆเกมอ่ะถ้าเขาเลือกที่จะเล่นรักษาสกอร์นะครับเป็นผลการแข่งขันเนี่ยผมว่าซิตี้น่าจะชนะได้สำหรับแฟนของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็คิดเห็นกันอย่างไรกับแมตช์นี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือเสียดายพอมาดูซ้ำอีกรอบเนี่ยถือว่ามันก็เป็นแต้มสำคัญที่ทำหลุดมือนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal และผม บี เอ็ม ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ